อันนี้ต้นพระเอกนะคะ เยอะมาก อันนี้ ต้นหนึ่งได้เกือบกิโลก็มีค่ะ นี่เลย ไหนน้องหล่อนได้หรือยังคะ มาดูสิ โชว์ เดียว เนี่ยเต็มพื้นเลยค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่มาก อันนี้เราเจอชิ้นใหญ่มากเลย ตรงนี้ แบบเล็กๆนี่ก็ใช้ได้นะคะ เต็มเลยค่ะ เล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย มาแล้วโจโจ้ เขาบอกว่าเรา ร้อนระดับนี้เราต้องใช้ร่มกอล์ฟนะคะ ร่มธรรมดาก็เอาไม่อยู่ แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนค่ะ